คลิปนี้เอาใจสายเซฟกันบ้างแนะนำถุงมือผู้รักษาประตูในร้าน Ari Football โดยเราอยู่กันที่สาขาวันแบงคอกนะครับ จะมีถุงมืออยู่หลักๆ 7 แบรนด์ เริ่มกันที่ Adidas จะมี 2 รุ่น Predator และ Copa โดยมีให้เลือกใช้งานถึง 3 tier Pro League และ Match ต่อมากับ Nike จะมี 2 tier นะครับ กับ Grip T และ Match ส่วนแบรนด์ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นรุ่นท็อปทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Puma Tutto V Premium APD One นอกจากจะมีถุงมือของผู้ใหญ่แล้วถุงมือเด็ก Ari Football ก็มีเช่นกันครับ สำหรับเหล่านายด่านสายเฝ้าเสาทุกวัยที่สนใจถุงมือผู้รักษาประตู ก็แวะมาดูสินค้าและเลือกซื้อกันได้ที่ร้าน Ari Football ทุกสาขารวมไปถึงช่องทางออนไลน์ที่เว็บไซต์ arifootballstore.com ด้วยครับ